นี่ครับมอเตอร์น้ำไม่ขึ้นครับ น้ำไม่ขึ้นเพราะมันไม่หมุน ที่หมุนซ้ายก็ได้หมุนไปทางนี้ก็ได้ หมุนมาทางนี้ก็ได้ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะตัวนี้เสียหรือเปล่า นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวบังคับทิศทาง ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวบังคับให้หมุนไปทางเดียวนะครับ ให้หมุนไปด้านนี้นะครับ แต่อาการนี้ก็คือ ไม่หมุนซ้ายไม่หมุนขวาครับนี่ ขยับไปทางขวาก็หมุนขยับไปทางซ้ายก็หมุน อาการนี้มีแค่ว่า ไม่ตัวนี้เสียก็ขดลวดชุดสตาร์ทขาดไปหนึ่งชุด เดี๋ยวเรามาเช็คตัวนี้ดูก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้ของเก่าดูสิครับวัดได้เท่าไหร่ นี่นะครับ เสียนะครับนี่ สามจุดสาม สามจุดสอง สามจุดสาม N ฟารัด ไม่ใช่ตัว U นะครับตัว N ครับนาโนฟารัดแสดงว่าตัวนี้เสื่อมนะครับ เสียครับเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ ใช้หัวหมวกเลยครับง่ายไว ไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องไปไอ้นี่ เห็นไหมครับมันจะหมุนไปด้านนี้ครับ มอเตอร์เพราะว่าใบพัดจะต้องหมุนเหมือนเครื่องเครื่องก็จะหมุนแบบนี้ครับ เครื่องจะหมุนแบบนี้ ใช้ได้ครับแต่ลูกปืนดังเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนว่าจะให้เปลี่ยนลูกปืนด้วยหรือไม่ นี่ตัวนี้ นี่ครับลิ่มลิ่มสำคัญ คีมทาง ใส่ต้องซื้อใหม่ซะแล้วมั้งคีมทางเนี่ย ค่อยๆแกะซีลนะครับ ค่อยๆงัด งัดงัดทีละนิดทีละนิด เพราะถ้างัดอย่างนี้แล้วแตกก็แสดงว่า มันแตกอยู่แล้ว เอ๊ะ อา อา อืมซีลใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ตัวนู้นใช้ได้ เดี๋ยวตอนใส่ก็ใส่จระบีซะหน่อยให้มันรื่นให้มัน โก้ นี่ครับ ทำความสะอาดครับทำความสะอาด ยังใช้ได้อยู่ครับอันนี้ ยืดตัวนี้ออกให้มัน อ่า ยืดออกไปฮะจะได้มีแรง ใส่ไว้เหมือนเดิม ใส่ตัวนี้ก่อนครับนี่ ไขควงตัวเล็กครับใส่ตัวนี้ก่อน อืม แล้วค่อยใส่กดสปริงทีหลัง อืม แล้วก็ค่อยใส่สปริงทีหลัง ใส่อย่างนี้ครับสปริงเนี่ย หมุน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  เฮ้ย เฮ้ย อืม ค่อยๆครับค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆครับค่อยๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จึ๊บไม่ มันจะมี จะมีหน้าสปริงอยู่ให้นะอันจะได้ขยับปึ๊บปึ๊บ อืม เอาแกะลูกปืน ถอดเปลี่ยนลูกปืนโอ้โหตัวนี้น่าจะดีครับนี่แกนน่าจะเป็นสแตนเลสครับนี่ เซลโพตัวตัวนี้ดี แจ๋ว เอา เบอร์แปดเลย สปริง ตัวหน้าครับ ตัวหน้าหลวมตัวหน้าดัง หกสองศูนย์หนึ่ง ข้างหลังก็หกสองศูนย์หนึ่ง ซีลของเก่าแต่แก้ไขให้มันใช้ได้ คลิปล็อกสเตนเลส นี่นะ ใช้ได้ใช้ไม่ได้ดูหมุนหมุนเห็นนะหมุนไม่ได้ครบรอบอะครับหมุนได้แค่ครึ่งรอบเองอะ เพราะว่ามันฝืดหน้าสัมผัสของ ถ่านกะหินนั้น แน่นสนิทเนี่ยใช้ได้ครับตัวนี้ หมุนดูก็รู้แล้วครับ อืม ใบพัดทองเหลืองครับนี่ โอ้ยรุ่นนี้ดีครับเนี่ยอันนี้ชาจระบีหน่อย อืม ยิงด้วยบล็อกลมครับ โอเค นี่เหลือตัวนี้ครับ ตัวนี้ดัน เดี๋ยวลองเผาตัวนี้ออกมันหักขา เวรกรรมแท้ๆ ออกครับออก ในที่สุดก็ออก ใช้ครีมบิดเลยครับ โอ้ ร้อน มันร้อน อืม แล้วค่อยใส่ประกบทีหลัง